สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ผม ไกร บ้านๆนะครับ วันนี้จะมา เท้า เล่าความ ฝันเมื่อคืนให้ฟังนะครับ วันนี้ก็วันที่ 30 แล้วนะครับ ใกล้ถึงโค้งสุดท้ายแล้ว พรุ่งนี้ก็ 31 แล้วก็วันที่ 1 นะครับหวยออกนะครับ สลากกินแบ่งออกวันที่ 1 นะครับ เดือน 9 นะครับ เอาความถึงเมื่อคืนผมฝันว่า มีตำรวจนะครับ ฝันเห็นตำรวจนะครับ จับ ไม่ใช่จับโจรนะครับ เป็นจับคนก็ได้ครับ คนเล่นการพนันนะครับ จับคนเล่นการพนันนะครับ ตำรวจมาในนอกเครื่องแบบ ทีนี้ พวกที่เล่นการพนัน วิ่งออกจากบ้าน เข้าบ้านผม แล้วก็วิ่งออกจากบ้านผมนะครับตำรวจก็ไล่วิ่งจับ ไล่ตามนะครับ พวกเล่นการพนันนะครับ เลขบ้านผมนะครับ81นะครับ หมู่ 7ถ้าเกี่ยวกับตำรวจนั่นจะเป็น191นะครับตำรวจนะครับ เลขบ้าน81นะครับหมู่ 7นะครับ ถ้าฝันเห็นตำรวจก็จะเป็น191นะครับ แต่ จับได้นะครับ จับพวกเล่นการพนันได้นะครับ
เรื่องง่ายๆที่เคย
ก็เลยคิดว่าเลขงวดนี้
กล้ามเนื้อสลายลงทุกวัน ผมช่วยครับ
น่าจะนะครับ
แต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับ จากการวิจัยทำให้เรา
แล้วก็ตัวนี้
สร้างจากอนุภาคเจลาตินที่ส่วนของโปรตีน
ก็สวยนะครับ
สร้าง การสลายของ
1991 8118
HNB
คิดว่า
รับฟรีอาหารสูตรครบถ้วนคลิกเลย
เลข มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ น่าลุ้นนะครับตอนนี้ครับ แล้วเป็น วันพฤหัส นะครับพฤหัสน่าจะมี5นะครับเลขครับ ส่วนตัวชอบตัวนี้นะครับ ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วนะครับตัวนี้ หน้านะครับ แต่เลขที่ตามงวดที่แล้วนะครับ อันนี้ซื้องวดที่แล้วนะครับ ออก583ผิดตัวเดียวนะครับ งวดก่อนนู้นครับก็ซื้อ 415 วันที่16เดือน7นะครับ ออก 405 นะครับ งวดนี้ครับ อันนี้งวดที่แล้วนะครับวันที่16เดือน8อันนี้วันที่16เดือน8นะครับ ซื้อ375ออก583ผิด8กับ7นะครับตัวนี้ก็ผิด1กับ0นะครับ แล้วก็ เลขตัวนี้ก็ตามมาเรื่อยนะครับ ตามมาเรื่อยๆก็มางวดต่อมาก็มาซื้อ1551ก็ออก14อีก วันที่1เดือน8นะครับ น่าเจ็บใจครับตัดตัวนี้ออก ซื้อ15มาออก14ครับ วันนี้ก็น่าเสียดายนะครับ นิดเดียวแต้มเดียวครับ งวดเมื่อกี้ซื้อ43ออก42แต้มเดียวอีกครับ มีแต้มเดียวอีก วันนี้ก็แต้มเดียวถ้าซื้อขึ้นซื้อลงก็จะถูกนะครับ ครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับแนวทางนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆ81 82 91 92 81 80 91 90ครับประมาณนี้นะครับ ใครชอบตัวไหนก็เลือกดูนะครับ ลองดูลอตเตอรี่ไว้ สักคู่ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เผื่อชอบตัวนี้ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วครับผม531กับ58นะครับซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วนะครับ ครับ ใครที่ชอบก็กดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตาม ใครที่ซื้อหวยก็ขอให้ถูกขอให้โดนนะครับ รวยๆปังๆกันทุกคนครับผมขอบคุณครับ